สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบูนสามวาวันนี้นะครับ พาท่านมาชม พระเนื้อดินของเกจิดังเมืองอยุธยานะครับ ก็อันนี้เป็น พระดินเผาของหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับ ก็เรียกว่าเป็นพระที่ พิมพ์นี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยคุ้นนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับนับว่าเป็นพิมพ์หายากของหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นพระพิมพ์พุทธชินราชบ้าง เป็นพิมพ์งบน้ำอ้อยบ้างนะครับ หรือก็เป็นพิมพ์นางพญา บ้างนะครับ ก็มีเรียกว่าหลวงพ่อยิ้มเนี่ยก็สร้างพระเนื้อดินเผาด้วยด้วยกันหลายพิมพ์นะครับ แต่พิมพ์เนี้ย ค่อนข้างจะไม่ค่อยพบเห็นนะครับ ว่าเป็นพิมพ์ พิมพ์พระวัดถ้ำเสือหรือเป็นพระกรุ ถ้ำเสือนะครับ ซึ่งเป็น พระกรุเก่า ชื่อดัง หายากนะครับ หลวงพ่อยิ้มท่านก็เลย นำมา ถอดพิมพ์หรือว่านำมาล้อพิมพ์นะครับ ในพระเครื่องของท่านด้วย เพราะว่าเป็นพระที่มีชื่อเสียง โด่งดังนะครับ ใน ในแง่ของพุทธคุณแคล้วคลาดคงกระพัน ซึ่งหลวงพ่อยิ้มนะครับ ท่านก็เป็นเกจิ อันนี้สร้าง ปี สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ หลวงพ่อยิ้มเนี่ยท่านก็เป็นเกจิดังของ จังหวัดอยุธยาหรือเมืองกรุงเก่าเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเกจิร่วมรุ่นนะครับ กับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ก็จะมี ฉายาของ คนชาวบ้านเนี่ยไปตั้งฉายาว่าท่านเป็นสามเสือแห่งกรุงเก่า แต่จริงๆแล้วท่านเป็นพระนะครับ แต่ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะชอบตั้งแบบนี้นะครับ สามเสือบ้าง ปิดตาห้าเสือเมืองชน <laughs> จริงๆแล้วเป็นของพระที่มีชื่อเสียงนะครับ มีความโด่งดัง ก็ เปรียบเสมือน เสือที่ชาวบ้านเนี่ยเกรงขามนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านเป็นพระเกจินะครับ คนที่จะเกรงท่านก็คือพวกนักเลงหัวไม้เนี่ยแหละนะครับ เพราะท่านเนี่ยมีวาจาสิทธิ์ แล้วท่านก็ไม่ค่อยชอบพวก พวกที่ผิดศีลนะครับ ผิดศีลห้าอะไรเงี้ยท่านไม่ชอบนะครับ ท่านก็จะ แนะนำให้คนทำแต่ความดีรักษาศีลนะครับ โดยเฉพาะศีลห้าเนี่ยไม่ให้ผิดเลยนะครับ เพราะเป็นถือเป็นศีลขั้นพื้นฐานที่ประชาชนที่จะต้องปฏิบัติ ใครผิดศีลห้าก็ถือว่าใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลวงพ่อยิ้มเนี่ยท่านชาวบ้านก็ส่วนใหญ่ก็จะ ตั้งฉายาพระ พระเก่งๆดังๆเนี่ยเป็นเสือ แต่จริงๆแล้วก็คือเป็นเสือของพวกโจรมากกว่าเป็นพวกที่ ไม่พวกที่ทำความไม่ดีเนี่ยก็จะเกรงกลัวท่านนะครับ หลวงพ่อยิ้มเนี่ยท่านเกิดปีสองสี่หนึ่งแปดนะครับแล้วก็มรณะปี สองสี่เก้าเก้านะครับสิริอายุรวมได้ แปดสิบสองปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกจิที่มีอายุยืนพอสมควรนะครับท่านก็ มรณภาพหลังหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเนี่ยประมาณสิบกว่าปีนะครับ แล้วก็มรณภาพก่อนหลวงพ่อจงเนี่ยประมาณ ประมาณ เจ็ดแปด ปีนะครับก็ถือว่าเป็น พระ ยุคเดียวกันนะครับพุทธคุณของพระเครื่องของท่านนะครับก็ เป็นเรื่องของเมตตามหานิยมแคล้วคลาดนะครับก็ยังมีคำขวัญ ที่บอกว่า พระหมอหลวงพ่อปานนะครับพระเกจิหลวงพ่อจงเกจิอาจารย์หลวงพ่อจง เมตตาไหลหลงหลวงพ่อยิ้มนะครับก็คือว่ามีชื่อเสียงทางด้าน เมตตามหานิยมเป็นหลักนะครับของหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ด ท่านก็เป็นพระที่มีเมตตาแก่ แก่พี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับใครไปนิมนต์ท่านให้ช่วยอย่างไรเนี่ยท่านก็มักจะทำให้เสมอนะครับ ไม่ว่าเป็นรดน้ำมนต์หรือจะเป็นการ ให้ศีลให้พรเนี่ยท่านก็จะ ช่วยนะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ ได้อะไรนะบรรเทา ทุกข์นะครับบรรเทาทุกข์ แล้วก็ได้ มีขวัญกำลังใจที่ดีนะครับ ท่านยังได้รับฉายาว่ามีวาจาสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใคร ท่านให้พรจากใครก็ส่วนมากส่วนใหญ่ก็จะ สมดังที่ท่านให้พรนะครับสมสมปรารถนา ท่านเคยได้รับนิมนต์นะครับจากรัฐบาลเนี่ยในสมัยอินโดจีนเนี่ยนะครับสองสี่แปดห้าเนี่ย ในสมัยสงครามอินโดจีนเนี่ยให้ไปโปรยทรายเสกนะครับในยุคนั้นก็จะมีหลวงพ่อจงนะครับที่จำที่ผมจำได้ถ้าไม่ไม่ผิดนะ มีรัฐบาลเนี่ยก็จะนิมนต์หลวงพ่อจงบ้างหลวงพ่อยิ้มบ้างนะครับไปโปรยทรายเสกในรอบๆสถานที่สำคัญก่อนที่จะมีสงครามอินโดจีนนะครับ ไทยฝรั่งเศสอะไรเนี่ยนะครับก็เพื่อที่จะป้องกันปกป้องสถานที่สำคัญสำคัญเนี่ยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากการทิ้งระเบิดของเครื่องบินนะครับของ มหาอำนาจในยุคนั้นนะครับ ก็เรียกว่าท่านก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับแต่ว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ยราคาเมื่อเทียบกับหลวงพ่อปานหลวงพ่อจงแล้วเนี่ย ราคาค่านิยมเนี่ยยังถูกกว่ามากนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยเจอ หรือว่ามีโอกาสเช่าหาบูชาก็ได้เช่าหาไว้นะครับ แต่ก็ขอเตือนนะครับว่า ราคาไม่สูงก็ตามเนี่ยของปลอมก็เยอะนะครับของปลอมเยอะมากแล้วก็ปลอมได้เหมือนด้วยเพราะว่าเราก็ไม่ค่อย คุ้นตาเท่าไหร่นะครับ บังเอิญว่าพระพิมพ์เนี่ย ผมได้มาองค์หนึ่งเนี่ยได้มาจากญาติก่อนนะครับองค์เนี้ย ได้มาจากญาติตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ ไม่รู้ว่าพระอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าพระอะไรก็เลยแยกเอาไว้แล้วก็จะไม่ ดูแล้วแบบเหมือนกับเอ๊ะของแท้หรือเปล่า <laughs> ผมนี่ก็ชอบคิดอย่างเงี้ย แต่เนื้อเนี่ยจัดมากเลยนะครับเนื้อจัดมากเนี่ยองค์เนี้ยเนื้อจัด พอตอนหลังก็มาเปิดดู Google ดูในเว็บต่างๆเนี่ยก็บังเอิญพบนะครับว่าเอ้ยไอเราพอดีจำแม่นนะครับก็ถือว่าโชคดีไปว่าเฮ้ยนี่มันของหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ด แต่ว่าองค์นี้ก็มีความคล้ายๆกับหลวงพ่อขอมเหมือนกันนะหลวงพ่อขอมเอาไปถอดพิมพ์หรือยังไงไม่ทราบนะครับ หลวงพ่อยิ้มนี่พระเก่ากว่านะครับ มีหลวงพ่อขอมเอาไปถอดพิมพ์ สร้างขึ้นทีหลังก็มีนะครับเห็นเคยลงเป็นหลวงพ่อขอมไม่ทราบเขาเข้าใจผิดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าหลวงพ่อยิ้มเนี่ยแน่ๆก็คือของพระท่านเนี่ยจะเนื้อจัด ส่วนองค์ ขวามือเนี่ยผมพบทีหลังนะครับหลังจากทราบว่าองค์เนี้ยเป็นของหลวงพ่อยิ้มแล้ว บังเอิญไปเดินงานประกวดพระนะครับเจอเนี่ย เจ้าของแผงก็ยังไม่รู้เลยพระอะไรนะครับก็เลยได้มาราคาฟลุกๆเหมือนกันนะครับก็เรียกว่า ถ้าเรามีต้นแบบสักองค์หนึ่งนะครับต่อไปเราก็จะได้ของถูกลง ก็ อย่างว่านะครับถ้าเราเป็นพระแล้วเนี่ยเราก็เช่าได้ถูกลงนะครับ เพื่อนๆเนี่ย ถ้าเป็นพระแล้วเนี่ยเช่าองค์ครูไปสักองค์สององค์เนี่ย วันหลังไปเดินที่ไหนเจอก็อ่าได้ของถูกแล้วนะครับเพราะเราเป็นแล้วเราเป็นแล้วเนี่ย ก็ จะหาพระได้ถูกลงเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกที่สะสมพระมานานหรือพวกเซียนเนี่ยเขาก็เลย หาพระได้ถูกแล้วก็ไปปล่อยในราคาที่ได้กำไรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติว่าถ้ารู้มากเนี่ยดูมากรู้มากดูคลิปผมเนี่ย สามร้อย สี่ร้อย คลิปแล้วเนี่ยท่านก็เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับถ้าจากที่ถ้าท่านดูหมดนะครับ แล้วก็ ท่านก็จะได้ความรู้โดยไม่รู้ตัวนะครับจากที่เราไม่เคยรู้อะไรมาเลยเนี่ย เออพอดูคลิปดูพระเพื่อนแล้วเนี่ยเราก็เป็นแล้วเขาเรียกว่าเป็นแล้วนะครับ ถ้าไม่ดูไม่รู้ไม่เห็นเลยเนี่ยมันก็ไม่เป็นนะครับพอดูรู้เป็นเราก็เริ่มไปเช่านะครับเช่า ถูกบ้างแพงบ้างแรกๆก็อาจจะแพงก่อนเพราะว่า มันก็จำเป็นต้องศึกษานะครับบางทีเนี่ยเฮ้แพงไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้เช่าพระก็ไม่เห็นของจริงเห็นแต่ในรูปบางครั้งก็ ยัง ไม่แน่เหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเช่าได้ แท้หรือเปล่านะครับบางครั้งผมเองเนี่ยก็ต้อง มีองค์ครูแล้วเอากลับมาเทียบที่บ้านเหมือนกันนะครับบางครั้งก็ บางทีดูครั้งเดียวเนี่ยแล้วเราก็ไม่ได้ดูอีกเลยแล้วไปเจออีกครั้งในสนามเนี่ยมันมีเวลาตัดสินใจ แค่เสี้ยววินาเสี้ยวนาทีเท่านั้นเองนะครับถ้าไม่เอาคนอื่นเขาเอาเราก็อดบางทีเราดูแล้วไม่เอาวางไว้ เดี๋ยวคนอื่นก็มาเช่าไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ก็มีนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ดวงเขาเรียกว่าพระเลือกเจ้าของเนี่ยก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางทีถ้าเราดูแล้วก็ไม่มีใครเอาไปเหมือนกัน ยังไม่มีคนมาเช่าไป เออเรากลับไปอีกทีก็เป็นของเรานะครับแต่ว่าบางทีไม่ใช่ของเราเนี่ย ดูแป๊บเดียววางปุ๊บเดียวคนเอาไปแล้วนะครับก็ไม่ใช่ของเราก็ไม่ใช่ของเรานะครับ จะดูว่าสององค์เนี่ย มีความที่จะเหมือนและแตกต่างนะครับ พระเนี่ยไม่ได้เหมือนกันทุกองค์เป๊ะนะครับแต่ว่ามีความเหมือน ในพิมพ์นะครับเหมือนในพิมพ์เห็นไหมฮะ มีเส้นแตก นี่นะครับ องค์ที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยเส้นแตกตรงนี้นะครับ ไปถึง ไปถึงหน้าพระเลยนะครับแตกเหมือนกันนะครับมีเส้นแตก แล้วก็กวานมีเส้นที่ ที่หน้าตักท่านนะครับก็เป็นแบบนี้แล้วก็ดูการ วางแขนนะครับ พระกันหรือหูขององค์พระนะครับเม็ดตา ใบหน้าจมูกปากก็ถือว่า สวยใช้ได้นะครับ ใครบอกไม่สวยก็ดูที่วานวางมือเนี่ย ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ แม้ว่าเนื้อเนี่ยจะคนละสีนะครับ แต่ว่าก็เป็นเนื้อ ในลักษณะยุคเดียวกัน เนื่องจากองค์ องค์ขวามือเนี่ยไม่ค่อยได้สัมผัสและเป็นเนื้อแบบ สีอ่อนกว่าเนี่ยนะครับไม่ค่อยได้สัมผัสไม่ได้เป็น เนื้อดินเนี่ยจะมีเนื้อแกร่งกับเนื้อ เนื้อเหมือนกับมีแร่ธาตุเยอะนะครับอย่างองค์ซ้ายเนี่ย มีแร่ธาตุเยอะเนี่ยก็จะออก เข้ม นะครับองค์ขวาเนี่ยออกเป็นดิน สี อ่อนกว่าเหมือนกับพระเนื้อดินเผาของ พุทธมณฑลนะครับยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนี่ย ก็จะมีแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราดูการ สร้างนะครับการตัดขอบเนี่ย เห็นไหมฮะก็ลักษณะเดียวกัน พระก็ แบบเดียวกันนะครับตัดขอบก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเหมือนกันเป๊ะแต่ว่าลักษณะการทำพระเนี่ย เป็นเป็นแบบเดียวกันนะครับตัดขอบ แล้วก็กดพิมพ์ กดพิมพ์เนี่ยก็มีการวาง มีการกด แล้ว ด้วยด้านหลังเนี่ยเป็นไม้กระดาน นะครับน่าจะเป็นไม้กระดาน ก็เลยเป็นรอย เหมือนรอยกระดานนะครับแล้วก็ตรงไหนที่มีการสัมผัสเห็นไหมฮะเริ่มมีความ หนึกนุ่มมันขึ้นมา โดยที่เราไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะครับเรียกว่าสัมผัสบ่อยๆเนี่ยก็จะมีความ มันขึ้นโดยที่โดยจุดสัมผัสนะครับ แล้วก็พิมพ์เนี่ย เป็นพระพิมพ์เดียวกันนะครับแม้ว่า จะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะครับ เป็นการเหมือนที่แบบไม่ได้เจตนาเนี่ยผมว่าอันนี้ดูง่ายแต่ถ้าเป็นการเหมือนโดยเจตนาทำเนี่ย ก็จะเป็นพระที่เรียกว่าเป็นพระปลอมนะครับ อย่างเงี้ย เป็นพระที่พิมพ์เดียวกันแต่ว่าการกดเนื้อเนี่ยมัน ความ เนื้อพระเนี่ยสัดส่วนการผสมเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับเหลวบ้างอ่อนบ้าง ดิน แก่แร่บ้างนะครับเนี่ยการตัดที่ฐานพระก็แบบเดียวกันนะครับ ก็เนี่ยต้องมีองค์ครูสักองค์นะครับเนี่ยผมถ้าไม่มีองค์ครู องค์สีเข้มเนี่ยผมก็ไม่ได้องค์นี้หรอกครับ ผมก็จะไม่กล้าเช่า พอเรามีองค์ครูองค์หนึ่งแล้วเราก็เลยกล้าเช่านะครับ แม้ว่าราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่า ก็ เพื่อความมั่นใจแล้วเราก็ถ้าเราเช่าพระที่เราไม่รู้จักเนี่ยไม่รู้จะเอาไว้ทำไม่รู้จะเก็บสะสมทำไมนะครับ มันต้องรู้ความหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเนี่ยก็เหมือนกับเป็น เป็นวัตถุนะครับที่มีคุณค่าโดยมีประวัติความเป็นมาเป็นไปเนี่ย เราถึงจะเช่านะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักเนี่ยเราจะเช่าไปทำไมนะครับเรารู้ว่าคนสร้างเนี่ยเป็นใคร นี่นะมีลา มีลา อย่างนี้เขาเรียกลาลักษณ์นะครับเนี่ย เป็นอยู่บนผิวพระนะครับ เป็นลาดำ แล้วก็ ตรงไหนที่มีเนี่ยนะจุดสัมผัสเนี่ยความขึ้นมันก็จะขึ้นเลยฮะ เนี่ยเริ่มขึ้นมันแล้วพอเราเริ่มจับบ่อยๆองค์นี้หน้าตายังสวยนะครับ องค์กว่าเนี่ยคนให้เช่าก็ไม่รู้หรอกแต่เขาก็บอกว่าโอ้มันต้องมีต้นทุนนะ <laughs> จะเอาถูกๆก็ เขาก็ว่านะครับเขาบอกพระมีต้นทุนนะเขาไม่รู้จักเขาก็ จะขายเท่านี้ นะมือเนี่ยเห็นไหมมือก็เป็นลักษณะเดียวกัน มือมือพระถ้ำเสือ พระถ้ำเสือ ของเก่าก็จะเก่ากว่านี้เยอะนะครับ จะมีความเก่ากว่านี้เยอะ เพราะเป็นพระปลายยุคทวารวดี มีชื่อเสียงมานานนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยคนก็ความนิยมอาจจะลดลงเนื่องจาก ไม่ค่อยเจอของแท้แล้วก็พิมพ์ทรงเนี่ยอาจจะไม่สวยเหมือนพระอื่นนะครับพระถ้ำเสือเนี่ยเป็นพระที่อยู่ในถ้ำ เป็นพระสมัยยุคทวารวดีที่เขา ทำพระแล้วก็ไว้ตามถ้ำนะครับ เป็นยุคที่เก่ากว่าสุโขทัยอีกนะครับ ฉะนั้นพระถ้ำเสือก็เลยรูปลักษณ์เนี่ยไม่ค่อยสวยงามนักนะครับ แต่ว่าอันนี้หลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดเนี่ยท่านมาแกะล้อพิมพ์นะครับก็เลยเป็น อีกแบบหนึ่งนะครับเป็นคล้ายๆนะครับ องค์เนื้อจัดเนี่ยก็จะเนื้อจัดจริงๆเลยเนื้อแข็งเนี่ย หน้าตาก็แบบนี้นะครับ เนื้อแกร่ง จนผมนึกว่าเป็นพระกรุหรือเปล่า ไม่ใช่พระกรุนะครับเป็นพระหลวงพ่อยิ้ม แต่ว่าพอเนื้อเนื้อเนี่ยผสมได้สัดส่วนที่ มีแร่ธาตุเยอะเนี่ยมันก็จะหลอมรวมโดนความร้อนมากๆก็จะ หลอมรวมแล้วเกิดความแข็งนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นพระพระหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดพิมพ์หายากนะครับให้เพื่อนๆได้ชมเผื่อว่าเจอที่ไหนก็ อย่าได้ปล่อยผ่านนะครับก็ราคาหลักพันต้นนะครับ ราคาหลักพันต้นซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นนะครับในในสายของหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดเนี่ย ยิ่งพิมพ์นี้ก็จะมีความหายากกว่าพิมพ์อื่นนะครับ แล้วก็ราคาก็จะสูงกว่าพิมพ์อื่น วันนี้บุญสามวาก็นำพระดี หายาก แล้วก็ เพื่อนๆไม่ค่อยรู้จักหรือพบเห็นเนี่ยก็มาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับเผื่อจะได้เจอก็จะได้เก็บสะสมไว้นะครับอันนี้ผมก็เพิ่งเจอแค่สององค์เนี่ยนะครับเป็นเวลา หลายสิบปี ก็เจอสององค์ก็โอเคครับเราก็เก็บไว้ นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไป วันนี้บุญสามวาขอลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามชมและกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมต่อไปด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ